สวัสดีครับ สวัสดีกับ PK Audio นะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วกับครอสดิจิตอล2ทางแท้ DBX นะครับ แกะด้านในให้ดูเลยนะครับผม สวัสดีนะครับ FC ทุกท่าน สวัสดี FC ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้นะครับ แล้วก็เพื่อนบ้านด้วยนะครับ ลาว เวียดนาม เขมร กัมพูชา นะครับผม และพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ วันนี้เอามาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวสังเกตกันเลยนะครับ ของแท้อันดับแรกอย่างที่ผมเคยพูด ไม่ว่าจะเป็นอนาล็อกหรือดิจิตอลมันจะพ่นสีไม่หมดครับ เห็นไหมนะครับ จะพ่นสีไม่หมด ดูด้านในนะครับผมสองทางแท้นะครับผมสองทางแท้มหาจักรเอ้ยไม่ใช่ของมหาจักรนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามหาจักรสองทางมหาจักรไม่ได้นำเข้านะครับ แต่แกะไอของมหาจักรเทียบได้เลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะดูนะครับผม จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม โอเค ยังไม่ได้ปัดฝุ่นเลยนะครับ นะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ สีเขียวตรงนี้ สังเกตนะครับผม นะครับของแท้ใช้งานปกติทุกตัวนะครับ ลองเรียบร้อยนะครับผม ลองเรียบร้อยแล้วนะครับผม ลองเรียบร้อยทุกตัวนะครับผม ขออภัยนะครับ ถ้า FC คนไหนที่ว่ามีเพลงหรือว่าไอ้ที่มันไม่ผิดลิขสิทธิ์อะนะครับ ท่านไหนขายหรือเป็นแฟลชไดรฟ์ที่ว่าเกี่ยวกับไม่ผิดลิขสิทธิ์อะลองแนะนำมาหน่อยนะครับ 0884078974 ครับผมนะครับ แนะนำมาผมจะเอามาลองตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็จะลองนะครับผมไอ้ตัวนี้เป็นของก๊อปนะครับผมยังไม่มีราคายังไม่ขายนะครับ ขาย2ตัวนี้นะครับ ตัวละ 6,500 ของแท้นะครับผม สังเกตยังไงตามนี้เลยครับ ท่านแกะครอส DBX ของแท้ของก๊อปเทียบได้เลย ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับผมนะครับ จะปะอย่างนี้ไว้นะครับผม ปะ220ไว้ ของแท้นะครับ ไดร์เวอร์แล็ค PX นะครับผม ผลิตที่จีนเหมือนกันนะครับผมแต่สภาพใช้งานปกติทุกตัวนะครับผม สภาพสวยนะครับผม อันนี้ไอกันกระแทกนะครับผมเขาโฟมใส่มา ดูสีครับสดนะครับผม สภาพสวยเห็นไหมครับ สภาพสวยปกติทุกอย่างนะครับ ตัวละ 6,500 บาทพร้อมส่งนะครับผม PK Audio นะครับผม ท่านไหนสนใจนะครับ EQ ของ DBX แท้มหาจักรตัวละ 7,500 นะครับผมที่เคยลงไว้ตอนนี้มาอีก4ตัวนะครับผม ติดต่อแอดไลน์สอบถามมาได้เลยครับ 0884078974 อยู่นวนครปทุมธานีนะครับผม อันนี้เอาให้ดูเหมือนกันนะครับเหมือนกันทุกตัว มีแปะตรงนี้นะครับ ส่วนสีสดใหม่นะครับผม ส่วนมากคนที่ใช้งานเขาอยู่ในแหลกนะครับสีมันก็เลยไม่ได้ลากไม่ได้ถลอกอะไรเยอะนะครับผม นะครับ ไม่ได้ลากไม่ได้ถลอกอะไรเยอะ ผมคัดมานะครับ คัดมา มี2ตัวนะครับตัวละ 6,500 ท่านไหนสนใจ นะครับ 0884078974อ่ะเดี๋ยวอนาล็อกมาใหม่วันนี้ ไอชุดนี้นะครับ โปรยูโรเทคสภาพสวยนะครับเดิมๆไม่เคยแกะตัวนี้ขายอยู่ที่ 1,500 พร้อมส่งนะ1,500 พร้อมส่งนะครับผม เอวิน่านะครับเอวิน่านะครับผมเสียงดีตัวนี้ ขายอยู่ที่ 1,200 พร้อมส่งนะครับ ส่วน EQ BS หน้าเขียวอยู่ที่ 2,500 นะครับผมส่วนตัว ของ Connect นะครับสภาพใหม่นะอยู่ที่ 2,250 พร้อมส่ง ถ้า EQ เป็นรุ่น 1231 เนี่ยจะเป็น 2,250 พร้อมส่งทุกตัวนะครับผม ให้ดูด้านหลังนะครับ เช็คเรียบร้อยทุกตัวนะครับใช้งานปกตินะครับผม ใช้งานปกติตอนนี้เอฟเฟกแท้นะครับ เดี๋ยวมีนะครับเอฟเฟกจาก YouTube แล้วกันนะครับตัวนี้ของก๊อปผมลดที่ 1,700 ของแท้จากที่ 3,500 ผมลดที่ 3,300 นะครับ ตัวนี้ 2,250 2,250 ตัวนี้หลังไม่ค่อยสวยนิดนึง add ID Line มาดูได้นะครับ 1,790 ตัวนี้ 2,000 พร้อมส่งตัวนี้ 1,250 นะครับผม คอส2ทาง ของ K-Power นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับผมก็จะอธิบายไปด้วยนะครับผม สินค้าที่เข้ามาใหม่ก็คือจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็มี EQ DBX แท้รุ่น1 2231 ตัวท็อป4 volume มิลลิเมตร นะครับเดี๋ยวไอ้รุ่นเดียวกับที่แกะด้านในไปนะครับผมตัวนั้นแหละนะครับผม มีมานะครับท่านไหนสนใจ ติดต่อสอบถามได้เลยครับ 0884078974 นะครับผม ตัวนี้ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับตัวนี้เป็นนำเข้านะครับผม มีทีมงานนำเข้าแล้วก็เซ็ตให้เรียบร้อยไปถึงเปิดได้เลยนะครับ ในราคานี้ท่านลองคิดดีๆนะครับเท่ากับราคา ตัวก๊อป3ทางอ่ะ ท่านเอาไปเล่นท่านก็ไปเล่นแค่2ทางอยู่ดีแล้วท่านจะ เล่นของก๊อปอยู่ทำไมนะครับในราคานี้ลองคิดดูหรือท่านใครจะเล่นของก๊อปก็ได้แล้วแต่ อันนี้แนะนำให้เฉยถ้าเล่นของแท้ 6,500 นะครับจบเลยทีเดียว ย้ำว่าเป็นของแท้นะครับท่านเอาไปแกะดูได้เลยแบบเนี้ย นะครับมันไม่เหมือนของก๊อปท่านไหนดูท่านไหนมีของก๊อปท่านก็แกะดูมาเทียบผมได้เลยนะครับ รุ่นอีกตัวหนึ่งมันจะเปลี่ยนหม้อแปลงมาเนี่ยผมไม่เอามาผมตีกลับไปเลยนะครับทุกอย่างมันต้องอย่างนี้นะครับ ต้องเดิมทุกอย่างนะครับ ของแท้นี่ก็แปลกอย่างท่านลองสังเกตดูกาวดิทำไมไม่หุ้มอะไรให้เลยนะเห็นไหมฮะ นะฮะเนี่ยดูดิมันจะเหมือนกันหมดนะครับมันไม่ใช่อีกตัวหนึ่งหุ้มอีกตัวไม่หุ้มนะครับ อย่างเขามีมาตรฐานของเขาที่แน่ๆของแท้จะไม่พ่นสีท่านลองเทียบได้เลยท่านเอามาแกะหมดเลยเนี่ยมันจะพ่นสีไม่หมดท่านเห็นไหม ด้านในมันไม่พ่นนะพ่นแต่ด้านนอกนะท่านสังเกตดูเลย ไม่ว่าจะเป็นคอร์สอนาล็อกของDBX นะครับมหาจักร EQ 1231 EQ 2231 EQ 1231 EQ 234นะครับที่เป็นของ DBX นะครับของแท้ทั้งหมดเนี่ยท่านแกะดูได้เลยอันดับแรกนี่แหละ มันไม่พ่นสีครับผ่าหลังอะ่ะแล้วก็โครงทุกอย่างที่ด้านในนะไม่พ่น แล้วน็อตของเขาท่านดูได้มันจะไม่เหมือนทั่วไปไอ้ตัวเนี้ยจะยาวนะครับ ไอ้ตัวหกเหลี่ยมเนี่ยจะยาวตัวที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยจะยาว ไอเนี่ยมันก็จะเป็นหกมันจะมีแฉกเล็กๆนะครับเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสเนาะเดี๋ยวดูแป๊บนึง จะเห็นไหมเนาะ มันโฟกัสอะไรเนาะ เห็นไหม มันจะมีแฉกเล็กๆนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะมีแฉกเล็กอันนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกๆนะครับดูแล้วซื้อมานานละนะครับผมมันจะเป็นรุ่นแรกเสียงจะดีหน่อยนี่จะไม่เหมือนรุ่นใหม่ๆยี่ห้อคอนเน็กนี่สภาพกิฟเลยนะท่านดู 2,250 พร้อมส่งสไลด์ยาวครับผม ยี่ห้อนี้นะครับผมสวย ตัวนี้เอวิน่านะครับขายก็คือสภาพสวยนะครับไม่ใช่ไม่สวยนะ เช็ดนะครับเอาผ้าเช็ด ไม่มีแว็กเหมือนคนอื่นนะเอาผ้าเช็ดก่อน ท่านไหนบอกแว็กก่อนเดี๋ยวแว็กให้นะครับขี้เกียจแว็ก <laughs> โอเคเนาะเอาตามนี้ละกันนะครับแบบ สบายๆนะครับเทียบทายกันหน่อยนะครับอยู่จังหวัดไหนเม้นกันได้นะครับผม ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับรักษาสุขภาพเองด้วยนะครับทาง PK Audio ก็ เริ่มละนะครับมีน้ำมูกมาเหมือนกันแล้วนะครับ ฝากยามาฮ่าด้วยนะครับ MG82CX มือหนึ่งนะครับของแท้ของก๊อปนะครับผม 3,500 พร้อมส่งนะครับผม 3,500 พร้อมส่ง ส่วนไมลอยชัว87นะครับตัวนี้ เบต้า87นะครับตัวนี้อยู่550นะครับผม550 โอเคนะครับผมวันนี้ก็มี เท่านี้นะครับแล้วก็อันเนี้ยเดี๋ยว ยังไงเนี่ย ไอตัวนี้อยู่ที่ 1,990 ผมส่งจากราคา 2,690 นะครับแล้วก็โปรยูโรเทคอยู่ที่ 3,500 เห็นว่าทางสามโคกนะครับ จะมารับเองนะครับมัดจำไว้ละเดี๋ยวจะโอนมัดจำเนาะ ฝากเตือนนะครับไอ อันนี้ สั่ง มีเรื่องมาเล่าให้ฟังก่อนปิดงานนะครับ เลื่อนไปเลื่อนมา ผมบอกว่าเดี๋ยวถ้าผมได้มิกกับพี่เนี่ย ผมจะสั่ง power ของพี่อีก 9,000 ผมสั่งมิกกับพี่มา 3,000 กว่าบาทนะครับ จุฬารัตน์จันไฝระวังให้ดีนะครับ อันเนี้ยเขาให้ผมส่งกลับ อันเนี้ยยังไม่ได้ตกลงวันนี้เพิ่งมาถึงวันนี้เลื่อนมาบอกจะส่งมิกให้อันดับแรกได้ถาดกาแฟ อันดับที่สองเม็ดกาแฟ นะครับเล่นเกมเล่นแล้วเล่นอีกของมีครับเดี๋ยวจะให้วิทยาราชคมที่อยู่เชียงรายตามให้นะครับวันนี้แหละ รอมา2 อาทิตย์เลื่อนแล้วเลื่อนอีกแกล้งกันนะครับบอกส่งผิดบ้างอะไรบ้างมันมีหรอครับ อันนี้ส่งผิดอันนี้มันจะส่งผิดอีกเหรอนะครับบอกผมว่าไปส่งมิกเองกับมือนะขนกลับมาเป็นแบบเนี้ย อันนี้มีตัวตนจริงนะครับทำงานอยู่ที่ อะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวผมตามได้ตัวเนี้ยไม่ต้องห่วงนะครับถ้าผมไม่ได้มิกอ่ะ เนี่ยนะครับระวังนะครับจุฬารัตน์เนี่ย จันไฝเนี่ยนะครับท่านไหน นะครับจุฬารัตน์จันไฝนะครับผม Facebook ก็จุฬารัตน์จันไฝเลย Facebook ก็ชื่อนี้เลยนะครับ ระวังด้วยนะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงราย เกือบ2 อาทิตย์แล้วครับสั่งมิกไปส่งอะไรมาก็ไม่รู้นะครับเนี่ย อ้างนู่นอ้างนี่มีของครับแต่ไม่ยอมส่งคิดว่าผมไม่ตามแล้วก็จะได้ตังค์ฟรีไป 3-4 พันนะครับ เดี๋ยวรอเคลียร์กันนะครับ มีนะครับทุกวันนี้โอ้โหโจรเยอะมากผมถึงบอกนะครับถ้าซื้อกับผม ท่านมั่นใจ 100% นะฮะเช็คเครดิตกลุ่มผมก็มีกลุ่มความรู้เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับสมาชิกแสนกว่าคนสมาชิก 600-700 หรือ 1,000 2,000 ไม่ใช่กลุ่มของ PK Audio นะครับผม เอาข้อมูลมาฝากกันระวังกันด้วยนะครับเรื่องโจรตอนนี้ไม่ยุ่งกับใครละตามของตัวเองอย่างเดียว ล่าสุดก็ตามมา1 คนที่อยู่ลาดพร้าวขอขอบคุณ นะครับพี่ออยคนสวยด้วยนะครับเจออย นะครับกทมนะครับเป็นแขนเป็นขาตามให้ นะครับแนะนำคนนั้นคนนี้ให้ก็คือจบนะครับได้ power คืนมาเรียบร้อย ขอบคุณมากครับผมก็โอเคนะครับเดี๋ยว มีนะครับเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ